ไอ้ดำไอ้ดำมาแล้วเลยไอ้ดำไอ้ดำ
นั่นแน่นั่นแน่
แมวแมว
นั่นแน่
มันตีกัน
โอ้โหยรักกันจังรักกันจังเฮ้
เอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยเฮ้ย
เอาหมูปิ้งมา
เออ เอ
เดี๋ยว้กูไปกินมาม่าก็ได้เอาไอ้ดำมึ
ย เลือกคนเล่นด้วยนะมึงอ่ะ
งลองท้องก่อน
ทักหมดทักหมด
ทักหมดทักหมด
หมดมึงนี่รู้โอ้โหมึงนี่ทักหมด
อันไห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 นเออทักหมดทักหมดโอ้ยเบาๆลูก
ทักหมด
เออมันทักหมดมัน
เบาๆอ่ะวันนี้ไปกันกี่โลดี
one two three วันนี้ไป40
ฮะ
ฮะ ต่อรองได้ลดได้
เหลือเท่าไหร่
เหลือ20
โอเค
50% discount
discount ช่วงนี้ลด
ลด
ประตูนี้ก็รู้แล้วที่ไหน ไอโยขันมึงคนเดียวนะไอโย ไอโยไอกุ้ง ลุงหันหลังมาดิ
อ่อน
อ่อน อะไรกินมะพร้าวอ่อนเลย นั่นแหละมึงนั่นแหละ
พวกเองนั่นแหละ
แม่กูต้องรออยู่
ให้กูรอละ
ลงซ้ายลงซ้ายมา ดำ มึงประคองเมียกูด้วยนะดำ ไอ้ดำ
ว่ากูจะไม่เหมือนใครแล้วนะเนี่ย
ทีมเดียวกันสิขาอ่อนมากันอีกเอา
ขาอ่อนเลย
ขาแรง ขาอ่อน เอาตัวเอง
เอา ถ่ายตะ
ใครตาย
ไอ้แมวถ่ายกันสามคน
พี่แบงค์ก็หมดพี่แบงค์ก็ไม่ได้ซ้อมมานาน
หมดพี่แมวบอกว่ากูจะมาชิวๆ
ค่ะ
เราจะมาชิวๆ
ขาไม่มีแรง
ไม่เป็นไรพี่แมวเราล้างท้ายกันสองคนเราเดิน
เห็น
เ
เขามากันชิวๆคิดว่าเขาชิวใช่ไหมคะ
ลุง เป็นไรเปล่า ช็อตเหรอเครื่อง เครื่องช็อตเหรอ เนี่ยน้าเปลี่ยนเลยดูดิ
ได้นะเป็นหน้าชิดเลยอ่ะเฮ้ย
น้าเปลี่ยน นะยัง
มา
1669โทร มันวิ่งอยู่ดีๆมันก็หน้าซิดเลย
ใช่บางทีมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ
เหมือนไอโยเลย ติดไอโยเนี่ยไอโยทิ้งเชื้อไว้เฮ้ยแต่หนูไม่เคยเป็นนะลุง ดูนั้นแหมหนูนี่จะวิ่งยังไงนี่แรงฟิตตลอดไม่เคยอาการแบบหน้าซีดเพลียหมดไม่เคยปากแดงตลอดปากแดงตลอด
บอกแล้วแก๊งเนี้ยอย่าให้พลาด
ลุงบอก กูยังไม่ออกเลยกูยังหายใจอยู่
เดี๋ยวให้กูหายใจก่อนมึง
เฮ้ยลุง
ตอแหลชัดๆ
<laughs> เห็นกล้องปุ๊บตอแหลชัดๆ
โย โยเอ้ยมารับลุงหน่อยเร็ว โย
น้ำเปลี่ยนจะเปลี่ยนไม่มาก
โยเอ้ยมารับลุงหน่อยเร็ว
เอาเวียนเลยกู เมื่อกี้แกลงมาแล้วเมื่อกี้เห็นแล้วเห็นรอยตาก็รู้แล้วไงว่า
แก๊งนี้อย่าได้พลาดนะ
ตาลอยเลย
แกเหมือนแบบ
ตาลอยแล้ว
อะไรวะเหมือนวิ่ง
ทำไมลุงไม่
ไม่บอกดีนะไม่
วิ่งอ่ะ
ดำแล้วมา
ใส่เสื้อคุณชินมาเหมือนลุงจ้อย ไม่งั้นนะเดี๋ยวเขาหาว่ามาด้วยกัน ตาย
บางทางเลย มา
เจอนักเลงขวางทางนะครับไม่ได้ว่าอะไรนะกูวิ่งมา
ดูเชือก อย่าไปวิ่งกับมัน อุ้ยมาดิ
มันกลัวพวกเองฮะ มันคนสับควาย
ดีขึ้นแล้วนะลุงอ่ะ ทำเป็นจ๊อกทำเป็นจ๊อก
วิ่งไม่เกรงใจกินเบียร์เลยกู
เออ
แม่งเฮ้ย
เดี๋ยวก็ช็อต
ไม่ช็อตแล้วเพราะว่าขี้แล้วเมื่อกี้ปวดขี้
โอ้โห พี่ช็อตอะปวดขี้เหรอ
เฮ้ยลุงกูกลับมาแล้วเว้ย
โอ้
ปวดขี้เว้ย
แหมเมื่อกี้หน่อยเมื่อกี้หน่อย
เฮ้ย
เมื่อกี้หน่อยปวดขี้นะ
กูต้องประคองก่อนเลยเหี้ยแม่งกลัวลุง
ไอ้นัทนี่ดูแลคนแก่อุ้ยเดินประคองลุงไอ้ห่า
ดีมาก ดีมาก
กูกลัวใช่ไหม
เมียมึงยังไม่ประคองขนาดนั้นเลย
ไม่ มันกลัว
จับซ้าย
โอ้ยเมียกับเมียแม่งไม่สนใจ
ไม่เหี้ยนี่มันคนละรุ่นกันอายุมึงนะ
ไม่มันกลัวว่ามันกลัวผมเป็นลมนะ
โอ้โห
กูยังไง
เนี่ยออกมา
ถ้าล่วงปุ๊บผมช้อนหัวไว้ก่อนไง
โอ้ ยอุ้ยเห็นไหมโอ้โห
มาก
ดูไอ้นัทก่อน
ดีมาก
เอ้ดูแลผู้สูงวัย
ไม่ช้อนหัวมันไม่ได้อันตราย
มันดูแลคนสูงอายุ
นะ ดีมากมึงเมียมึง
แหม ถ้าลุงช็อตแล้วผมประคอง
ไม่
เบียร์ไม่เป็นไรยังมันก็ฟื้น
หัว
เพราะเมียมันน่ะ
กูรอให้มันตายมานานแล้ว
มัน
ยังไงมึงย้ายหัวเขาฟาดพื้นเดี๋ยวลืมตามาความจำเสื่อม
ไม่
จำไม่ได้
มันรอ
ที่ไหนนะลุง ที่ไหน
อันนี้น้ำตกอะไรอะ
น้ำตก
บางจิ๊บบางจิ๊บ โรตีบางจิ๊บโรตีบาง้จิ๊บ
โอ ย
โรตีบางจิ๊บอร่อย
เบียร์หายแล้วกู จบ
ไหลลงไป
ลงเก่งลงเก่ง ลงเก่งลงเก่งไอ้เก่ง
ยาย่าเจ็บตูดไหมเนี่ย เอาลงมา
ไหลลงไปดูสิ
ดำหมด
เออ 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 โอ้พิชิตอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้
ได้สักอย่าง
เฮ้ย ซ้อมมากเหนื่อย
ซ้อมมากก็เหนื่อยไม่
ซ้อมน้อยก็เหนื่อย ใครพากูมาขึ้นเขาวะเนี่ย
พอเวลาแรงดีแล้วยากจังเลยเขาแม่เลยสามลูกไม่บ่น เออนับอย่างดี เวลาจริงนะ 40บอกแล้วนับอย่างดี
ตอนนี้20 กิโลแล้ว ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย เหนื่อยไหมย่า
เหนื่อย ไม่เคยไม่เหนื่อย
ไม่มีแรงจะพูด
ไม่มี สัญลักษณ์กันหลง รุ่นใหญ่ไม่กลัวหลง
ไป ลงประจำอยู่แล้วไม่กลัว